เพื่อนเขาแนะนำมาเขาบอกว่าที่นี่มีหมอศัลยกรรมเชี่ยวชาญในด้านนี้เนี่ยโดยเฉพาะเลยค่ะคุณหมอก็ปรึกษาดีมากเลยให้ยกคิ้วขึ้นแล้วก็ตาบนก็ทำเป็นสองชั้นค่ะแล้วหางตาก็ยกขึ้นแล้วใต้ตานี่ก็คุณหมอบอกเดี๋ยวคุณหมอจะเก็บให้หมดเลยไม่ย่นแล้วค่ะร่องริ้วอะไรหายหมดค่ะมันจางลงเยอะเลยค่ะมีความสุขมากค่ะดูแล้วมีชีวิตชีวานะรู้สึกตัวเองอ่ะสวยขึ้นเยอะชื่อเล่นว่าเกียงค่ะมารีวิวยกคิ้วตาบนตาล่างตอนทำก็หน้าผากมันก็กว้างค่ะไม่เป็นรูปทรงตาก็ตกหางตาก็หย่อนคล้อยค่ะถุงใต้ตาก็บวมค่ะตอนนี้คิ้วก็ดีขึ้นนะคุณหมอเขายกคิ้วให้สูงขึ้นค่ะสองข้างเลยแล้วก็หน้าผากคุณหมอก็ทำให้มันแคบลงมาได้รูปส่วนแล้วก็ตามันโตขึ้นแล้วสดใสขึ้นแล้วริ้วรอยถุงใต้ตามันก็ไม่มีแล้วค่ะตอนนี้คุณหมอก็เก็บให้หมดแล้วชอบมากนะคุณหมอเก่งมากคุณหมอผ่าตัดละเอียดมากค่ะแล้วก็ไม่เจ็บด้วยตอนนี้ของพี่ทำมาสวยดีมากเลยชอบมากเลยค่ะเปลี่ยนไปทางที่สวยมากแล้วก็ดูดีที่สุดนะเคยร้อยไหมมาหน้าตาไม่เปลี่ยนเลยไม่ได้ช่วยอะไรเลยไม่เปลี่ยนแปลงมาทำที่นี่ก็ดีค่ะคุณหมอเขาเก็บทุกอย่างทำให้สวยขึ้นได้โอ้เขาว่าดูดีผิดกว่าเดิมเยอะเลยตาใสแล้วก็ตาโตขึ้นคิ้วก็สวยยกคิ้วได้สวยมากเขาบอกผิดเป็นคนละคนเลยค่ะความรู้สึกว่าดีมากเลยค่ะเมื่อก่อนหน้าตามันก็โทรมนะคิ้วก็ตกตาก็ตกดูแล้วไม่มีความสุขเลยค่ะเลยมาทำที่นี่คือทำให้ตัวเองสวยขึ้นมีความสุขค่ะขอบคุณคุณหมอมากค่ะเด็กลงประมาณ40 ปีแล้ว Energy Plastic Surgery Clinic เยี่ยมเยี่ยม